สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหนังมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับ เป็นศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ ซึ่งผมคัดมาเรียบร้อยทั้งหมด สาม รายด้วยกันนะครับ จัดมาให้นะครับ ในช่วงแรกทั้งหมดแล้วก็มีแถมในช่วง สอง ด้วยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูกันนะครับ มวยวันนี้ที่ให้กันเนี่ยนะครับ ขอบคุณทางสปอนเซอร์นิดนึงนะครับ ขอบคุณทางมวยสองสองเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้แน่นอนนะครับเดี๋ยวสดทางช่อง JKN Top News สิบแปด ก็เริ่ม หกโมงเย็นนะครับ หกโมงสิบนาทีแหละนะครับ คู่ที่ให้กันเป็นคู่แรกของรายการเลยนะครับ เปิดหัวทำทุนครับ ขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับ เจอกับปันดา บางมัดคลองตันนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์เท่ากัน ขุนศึกเอิร์ธเนี่ยมาลดเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนปันดาเนี่ยมาลดเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ลดเยอะพอๆกันนะครับ ลดเยอะพอกัน โดยที่เรทเปิดอยู่ที่ปันดานะครับ ต่อ สิบเอ็ดแปด นะครับ นี่ก็ย้ายศึกมานะนะครับ เป็นทีมงานของทางเสียหนึ่งนะครับ <coughs> หนึ่งชัยวัฒน์อะนะครับ ก็ย้ายศึกมานะครับ โดยที่ขุนศึกเอิร์ธก่อนนะครับ ไอ้เจ้าเวียเอ็นนี่มวยไทยนั่นแหละนะครับ ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกเจ้ามนัสนะครับ ส่วนทางด้านเจ้าปันดานะครับ ก็จักรยานมวยไทยเดิมนะครับ ก็มีมวยฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะเจาะยางนะครับ เตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะครับ ฟอร์มหลังก็แพ้ไอ้เจ้ายอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยมานะครับ ที่ราชดำเนินแหละนะครับ แต่ก็ถือว่ามีชนะชนะสลับกับแพ้เช่นเดียวกันขุนศึกเอิร์ธก็ชนะสลับกับแพ้เช่นเดียวกัน แต่ผมชอบไปที่ปันดามากกว่านะครับ มาเปิดตัวประเดิมไฟแรกยังไงต้องสวยสวยหรูไว้ก่อนนะครับ จัดไปที่ปันดานะครับ แล้วก็ข้ามมาที่คู่รองรายการครับ สดเจอกับเก๋าครับ คีรีหลวงครับ ชห้าพยัคฆ์นะครับ เจอกับทางด้านไอ้เจ้าเอ่อ เพชรภูผานะครับ เอกปูยินไอ้ที่หน้ามีบาดแผลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์เท่ากันนะครับ คีรีหลวงเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่ง ส่วนเพชรภูผามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ โดยที่คู่นี้เนี่ยนะครับ เรทเปิดอยู่ที่คีรีหลวงต่อ ห้าสี่ นะครับ คีรีหลวงต่อ ห้าสี่ รูปร่างเนื้อตัว ต้องบอกว่าถือว่าไอ้เจ้าเพชรภูผาใหญ่กว่าเลยนะครับ ใหญ่กว่าเห็นใหญ่กว่าชัดนะครับ ใหญ่กว่าเห็นใหญ่กว่าชัด แล้วก็ เรื่องของฟอร์มความสดช่วงหลังไปดูกันหน่อยนะครับ คีรีหลวงนะครับ ช่วงหลังเนี่ยโอ้โหไม่ชนะเลยนะห้าไฟนะนะครับ ไม่ชนะใครเลยนะครับ ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นแพ้หมดนะครับ แพ้ไปสี่ แล้วก็ล่าสุดเสมอไอ้เจ้าสุรชัยสดสมหมายมานะครับ ซ้อมอยู่ชห้าพยัคฆ์แหละนะครับ กระดูกการผ่อนมวยดีกว่า ส่วนนั้นเพชรภูผาเอกปูยีนนะครับ หรือว่าภูเก็ตไฟท์คลับนะครับ คนพัทลุงนะครับ ซ้อมอยู่ซูบอลเทนนิ่งแคมป์นะครับ อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับ ปล่อยๆ หกสิบสี่ น้ำหนักปล่อยๆ ใหญ่กว่า สอง โลนะครับ แล้วก็สูงกว่านะครับ มวยเข่าเหนียวแน่นนะครับ เตะขวาต่อยขวานะครับ มีลูกปั๊มรัดฟัดตีดี ก็โด่งดังมาช่วงหลังก็ชนะบ้างแพ้บ้างนะครับ แต่ช่วงหลังสองไฟหลังเนี่ยชนะเพชรแสนคมแล้วก็ชนะน็อกเพชรสุวรรณมานะครับ ส่วนตัวผมผมมองว่าคีรีหลวงดีกว่า แต่ไงน่าจะรองน่าออกรองไปที่เพชรภูผา ซื้อความสดซื้อความใหญ่นะครับ จัดไปนะครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการครับ มวยใหญ่ๆนะครับเอ่อพรพิทักษ์สจต้องปาจีนนะครับเจอกับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่ากันนะครับพรพิทักษ์เนี่ยมาขาดจุดหนึ่งส่วนเด่นทุ่งทองขาดจุดสามคู่นี้รูปร่างเนื้อตัวเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เจ้าพรพิทักษ์ใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าลอยกว่าเลทเปิดอยู่ที่พรพิทักษ์ต่อสามสองนะครับไปดูกันหน่อยนะครับทำไมถึงต่อสามสองนะครับพรพิทักษ์นะครับคนอุบลนะครับก็ซ้อมแสงมรกตนะนะครับช่วงหลังก็มีชนะโจเซฟชนะพฤหัสน้อยส่วนเด่นทุ่งทองนะครับมวยขวาเข่าในล้วนๆเนี่ยนะครับก็ซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะครับช่วงหลังก็มีแพ้น้ำพองน้อยนะครับชนะน้ำพองน้อยแพ้น้ำพองน้อยแล้วก็ชนะไอ้เจ้าเด่นพยัคฆ์เด่นเพชรสีทองมานะครับต่อยวันนะครับส่วนตัวผมผมมองว่าพรพิทักษ์ดูแข็งแรงแข็งแกร่งกว่าแล้วก็ได้ใหญ่นะครับอาจจะเบียดได้เพราะว่าผมดู ไอ คิว การชกของเด่นทุ่งทองเนี่ยมันไม่เท่าไหร่นะครับจัดไปที่หน้าเจ้าพรพิทักษ์แล้วกันมาผมสรุปให้สามรายเนี่ยนะครับก็จะมีปันดามีทางด้านไอ้เจ้าเพชรภูผาแล้วก็ไปที่ทางด้านไอ้เจ้าพรพิทักษ์นะครับถ้าจะแถมก็แถมไปที่กลางปีน้อยพี่เคนสัญชัยแล้วกันนะครับแหมนึกว่าต่อยอยู่ศึกเดิมเนี่ยได้ต่อยถ่ายทอดนะนี่มาต่อยช่องเอ้ยคู่เจ็ดเลยนะครับก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดหัวใจนะครับกด subscribe ให้กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมแชมเปี้ยนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ